ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงรายสัปดาห์สัปดาห์หน้านะครับนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ ที่ หก มีนาคม ดาวถึงสามดวงทับลัคนาราศีกุมอยู่และสองในสามนั้นก็ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ หนึ่งในนั้นคือดาวพฤหัสนะครับที่ทับลัคนาราศีราศีกุมคือลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นลัคนาราศีรูปคน ดาวหนึ่งคือดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสคือดาวห้าแล้วก็ดาวเสาร์คือเลขเจ็ดดวงใดดวงหนึ่งหรือว่าถึงสามดวงถ้าไปทับลัคนาแล้วได้องค์เกณฑ์ ถ้าเป็นโบราณโบราณเขาบอกว่าเป็นดวงที่มีวาสนาดีถ้าเป็นดวงกำเนิดนะ มีความสำเร็จนะครับในชีวิตมีชื่อเสียง หรือมีฐานะที่มีอันจะกิน แต่ถ้าเกิดเป็นดวงจรในช่วงจังหวะตรงนี้นั้นดาวที่ได้องค์เกณฑ์ก็นำมาซึ่งความสำเร็จเช่นกัน ชาวลัคนาราศีกุมจะประสบความสำเร็จในมิติใหม่ๆด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์ นะครับแล้วก็อาทิตย์ทับลัคก็เป็นองค์เกณฑ์อีกนะครับและอาทิตย์กับพฤหัสก็เป็นคู่มิตรอีกเออเป็นช่วงจังหวะแห่งการเริ่มต้นที่ดีคุณจะริเริ่มทำอะไรก็ตามจะได้รับความสำเร็จดีและดาวพฤหัสนั้นยังมาจากเรือนการเงินที่เขาเรียกว่ากระดุมพระและมาจากเรือนลาภที่เขาเรียกว่าลาภะการเงินการทองจะขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีโชคมีลาภหรือว่าได้เงิน นะครับทำให้คุณมีความแฮปปี้อย่างมากๆเลยต้องบอกให้ฟังกันชัดๆแบบนี้ และชาวลัคนาราศีกุมอีกเช่นกันนะครับทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวพฤหัสต่างทับลัคนาการพูดการเจรจานั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ดี คุณจะรู้จักวิธีการพูดรู้จักการสื่อสารมากยิ่งขึ้นเพราะพูดดีแล้วได้รับเงินได้รับทอง ดาวพุธไปอยู่กับดาวอาทิตย์เป็นคู่สติปัญญาคิดก่อนพูดหรือทำอะไรก็ตามนะครับสื่อสารอะไรก็ตามมักจะได้รับความสำเร็จอย่างดีนะครับ ส่วนดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานที่โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศนั้น ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดไปอยู่กับดาวศุกร์นะครับก็เป็นคู่มิตรมาอยู่ในตำแหน่งวินาศนะครับทีนี้ว่าไอ้ดาวศุกร์กับดาวอังคารเป็นคู่มิตรเนี่ยก็จะหมายถึงว่าการงานจะได้รับการสนับสนุนแบบลับๆนะครับซึ่งก็จะไปได้ดีเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวอังคารเป็นคู่มิตรใหญ่ส่วนอังคารที่ไปอยู่กับเสาร์นั้นเสาร์มันก็อยู่ในเรือนวินาศเช่นกันมันก็ เป็นไปในลักษณะที่เรียกว่าขอให้ชาวลัคนาราศีกุม นะครับเอ่อลดทิฏฐิมานะของตัวเองลงในภาคของดาวอังคารกับดาวเสาร์ให้มองไปที่ความสำเร็จตัวเงินอย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าดาวการเงินนั้นส่งผลดีจริงๆนะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธสามวันนี้เป็นสามวันที่ดีมากของชาวลัคนาราศีกุม เป็นสามวันที่จะมีโชคดีจากเรื่องของการเงินการทองหรือแม้แต่เรื่องของการงานเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นนะครับไปจนถึงวันพฤหัส วันศุกร์นี่จะชิวๆนะครับสบายๆส่วนวันเสาร์เป็นหนึ่งวันที่ไม่ค่อยดีของชาวลัคนาราศีกุมระมัดระวังเรื่องขับรถขับราระมัดระวังเรื่องปากเสียงอย่าไปสร้างข้อขัดแย้งหรือปัญหาจุกจิกกับใครเพราะสุดท้ายแล้วเรานั่นแหละครับที่จะเป็นคนที่ไม่สบายใจหรือไม่ค่อยแฮปปี้นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังสรุปสัปดาห์หน้ามีแค่วันเสาร์เท่านั้นเองที่ต้องระวังวันอาทิตย์ก็สบายๆชิลๆนะครับเป็นไปได้ช่วงวันเสาร์นะครับขับรถขับราระมัดระวังหรืองดการใช้รถหรือพยายามอย่ามีปากเสียงมีความขัดแย้งใดๆกับใครเพราะว่ามันจะขัดลาภนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมแต่ภาพรวมๆแล้วดวงในเดือนเอ่อดวงในสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ดีมากทีเดียวขอชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี